แล้วรัตนะทั้งสามเอ่ย มัวเฉยเมยหมดโอกาสพลาดของดี มัจจุราชนายเราต้องเอาแน่ ต่างกันแต่เร็วหรือช้าอย่าสงสัย วันและคืนล่วงลับ ดับไป นั่นละใกล้ป่าช้าหรือเวรมาทุกที ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ คณะครูทุก คนที่เป็น ทั้งพ่อแม่นะแล้วก็ขอเจริญพรสวัสดีกับลูกๆหลานๆทุกคน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่ ท่านผอ.และคณะครู ได้ต้อนรับคณะพระธรรมทูต เรียกว่า ซึ่งจะเอาธรรมะ เรียกว่าพื้นฐาน เอามาขัดเอามาเกลา ในหลักศาสนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ วางหลักเอาไว้ เพราะว่าศาสนานั้นเปรียบประดุจเหมือนกับ แก้วที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง แก้วนั้นก็เป็นแก้วสามดวง รวมกันเรียกว่ารัตนตรัย แก้วดวงที่หนึ่งก็ได้แก่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกว่าพระพุทธผู้ตรัสรู้ ชอบด้วยพระองค์เอง ซึ่งเรียกว่า ใช้เวลาตั้งแต่ออกผนวชหรือบวชใช้เวลาอยู่6 ปีก็ตรัสรู้ นะ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเรียกว่าด้วยอริยสัจสี่ อันนั้นก็ไม่ต้องกล่าวนะ ส่วนแก้วอีกดวงถัดกันไปก็ได้แก่แก้วที่ เป็นคำสอนนะคำสอนในหัวข้อต่างๆเช่นคำสอน ขั้นพื้นฐานก็เอาตั้งแต่ศีลห้านะขึ้นไป จนถึงศีลของพระภิกษุนะ แล้วก็หัวข้อธรรมต่างๆในหัวข้ออภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ที่ เวลาเราไปงานเรียกว่างานศพคนตายนะพระคุณท่านพระคุณเจ้าก็จะได้สวดกุศลธรรมากุศลธรรมา ธรรมที่เป็นฝ่ายกุศลอกุศล เป็นต้นลักษณะนั้น นี่เรียกว่าคำสอนนะหัวข้อสั้นๆง่ายๆแต่ก็กล่าวไว้ยาวแต่จะพูดเฉพาะจับใจความ และพระสงฆ์ผู้ ปฏิบัติตามนะ
คุยคุย
ปฏิบัติตามคำสั่งสอน
นั่งดีๆนั่งดีๆเราหลับตาหลับตาหลับตา
ของที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้
แล้วก็ไม่พูดสักที
นะเหตุผลได้แล้ว
ลูกผู้หญิง
พระสงฆ์องค์แรกก็ได้แก่พระสงฆ์ซึ่งเรียกว่าเกิดขึ้นนะ คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งเป็นพระสงฆ์องค์แรกในศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราหรือตถาคตนะ ทรงแสดงธรรมกันแรกแค่ห้าคนหรือ5องค์นะ แสดงโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5ก็มี พระอัญญาโกณฑัญญะเช่นว่าอัญญปัตตโกทัญโยอัญญปัตตโกทัญโย นะซึ่งเราสวดในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ก็ กิจกรรมที่ผ่านมานะอาตมาก็เห็นความพร้อมเพรียงของคณะครูท่านผอ.คณะครูของ โรงเรียนทุกคนแล้วก็นักเรียนนะได้เข้ามาร่วมกิจกรรม พุทธทันยี 2006 คำว่าพุทธยันยี 2006 ก็เปรียบประดุจว่า เป็นการประกาศ นะ ประกาศความยิ่งใหญ่นะ แห่งความเรียกว่าเป็นมาตรฐานนะแล้วก็เป็นสากลเรียกว่ายูเนสโกนะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานะ เรียกว่าวันวิสาขบูชาที่ผ่านมา เป็นวันที่ พุทธเจ้าของเรา ได้เรียกว่า เกิดขึ้นหรือประสูตินะ แล้วก็ได้ตรัสรู้คือได้เห็นธรรมนะคือทำให้พระองค์บรรลุถึงว่าเข้าสู่ พระนิพพานนะคือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่ แล้วประการสุดท้ายก็ได้แก่เรียกว่าปรินิพพาน พระองค์หลังจากบรรลุ เรียกว่าตรัสรู้ธรรมมาแล้วก็ใช้เวลาโปรดเวไนยสัตว์ 45 ปี พระองค์ก็ได้ บ้านเราเรียกว่าถึงแก่ความตายนะแต่ตามภาษาธรรม ในศาสนาเรียกว่าปรินิพพานนะ คือไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนพวกเราท่านทั้งหลาย เนี่ยเรียกว่า ปีนี้ก็ปี 2555 ปีนะบวกอีก 45 ปีที่พระองค์ทรงโปรดเวไนยสัตว์ก็รวมแล้วก็เป็น 2,600 ปีพอดีใช่ไหมโยม นะคงจะใช่